วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ กับช่องสล็อต PG แตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาแนะนำเกม อีกเหมือนเดิมเลยนะ ว่าวันนี้จะ เป็นยังไงนะคะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบท12 บาทนะทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็ มีให้ลุ้นแล้วนะ สุดท้ายก็ไม่มานะทุกคน free spin ที่เราคอย มาแล้วมาแล้ว จะมาให้ไหม ทุกคนมาอยู่นะ ถ้าได้ free spin 4ตัวนะ ถึงจะได้ free spin ก็คือหมุนเพิ่มนั่นเอง อ่ะ วันนี้อาจจะมึนๆงงๆหน่อยนะ เพราะว่ากำลัง มึนงงกับเกมที่เลือกมานะทุกคน อ่ะ แตกแล้วหนึ่ง เริ่มต้นเกมมาก็ปังแล้วนะคะ อ่ะ ยังไม่จบของการ free spin นะทุกคน ยังเหลืออีก8รอบนะ ให้มันได้อย่างนี้สิ มา เขาก็คูณให้เราโหดอยู่นะทุกคน ทุกคน อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย มาแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมือขึ้นแบบขึ้นเลยอ่ะทุกคน ปังมาก มาได้ไงก่อน แตกแล้วนะ 3,000 จ้ะ แล้วก็ยังไม่จบเกมนะจ๊ะ เหลืออีก2รอบทุกคน นะ คือดีอ่ะ ดีเลยอ่ะทุกคน ก็คือแตก หนักมาก อะไรก่อน ก็คือแบบ มาถึงก็คือปังไม่ไหวนะ แล้วเราเริ่มต้นที่เบส12 บาททุกคน แล้วก็คูณโหดจริง เขาก็คูณให้เราเยอะมากเลยนะ อ่ะ ถือว่ารอบนี้ก็คือกำไรแบบโคตรจะกำไรนะ ให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะ ไปต่อ ไม่รอเลยจ้ะ ไปเรื่อยๆเลยนะ คือแบบจะมีแบบปังกว่านี้ไหม เราก็มาลุ้นกันนะทุกคน แต่คือแบบเขามาแบบงงๆอ่ะ มาแบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็คืองงเลยค่ะ มาได้ยังไง อ่ะ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยทุกคนมาอีกแล้วจ้ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องนะจ๊ะ คือยอดนี้ทะลุทะลวงอีกแล้ว ทุกคนเอ้ย คือมันจะมาแบบงงๆอ่ะ คือแบบปึ้งมาเลย แล้วก็มันงงตรงที่แบบว่าเราเลือกเบ็ดแค่12 บาททุกคน แล้วคือมันกระโดดข้ามขั้นแบบไม่หลักร้อยอ่ะจ้ะ หลักพันเลยจ้ะ ก็คือแบบดีดีเลยนะจ๊ะ ปังไม่ไหวค่ะ ปังสุดๆนะจ๊ะ คืออะไรมันจะขนาดนั้นทุกคน คือรอบแรกก็คือแบบไม่หวาดไม่หวั่นแล้วนะ อันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องก็คือแบบก้อนโตก้อนยักษ์ก้อนใหญ่ไปเลยจ้ะ อ่ะ พูดผิดพูดถูกไปเลยนะ รอบแรกที่เราได้มาก็คือ free spin นะทุกคน ก็คือมันแตกใน free spin อ่ะ free spin มาอีกรอบแล้วจ้า มาลุ้นนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไง จะปังเหมือนรอบแรกหรือเปล่า แล้วรอบที่สองนี้ที่เราได้เนี่ยก็คือที่เป็นเงินก้อนโตเนี่ย ก็คือแตกต่อเนื่องจ้ะ อ่ะ มาแล้วทุกคน เฮ้ย หลักพันอีกแล้ว ก็คือมันดีดีมากเลย คือเราไม่ได้ปรับเบสฐานเพิ่มอะไรใดๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหม มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วยังไม่จบเกมนะจ๊ะ ก็คือยังเหลือ free spin อีก9รอบทุกคน แต่ยอดตอนนี้ก็คือทะลุทะลวงไปแล้วจ้า คือมันแตกจริงจังแตกแบบหนักมากอะทุกคน คือมันข้ามกระโดดจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันได้จริงเหรอเนี่ย แต่มันได้จริงๆทุกคน จาก 12 บาทอะ คือยอดรวมตอนนี้ก็คือทะลุทะลวงออกนอกโลกไปแล้วจ้ะ ดีงาม ดีงามสุดๆ อ่ะ ยังไงต่อ มาลุ้นกันนะ ว่ารอบนี้จะแบบทะลุทะลวงไปขนาดไหนนะทุกคน อะไรยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าได้ free spin เพิ่มอ่ะ อ่ะ คือเขาจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เขาก็แตกให้เราจริงจังมากนะทุกคน แล้วเขาก็คูณหนักมาก ไม่ได้คูณแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะ ไม่มี คูณเยอะมากนะ แล้วสังเกตอะที่มันจะได้เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแต่ละเกมมันก็จะมีรูปแบบของเขาอะนะ ซึ่งลักษณะก็คือจำเอาอะนะ ที่เป็นรูปผู้หญิงขึ้นมาก็คือเราจะได้ ทุกคน เราจะได้ เขาจะมีศัพท์ของเขานะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ นั่นแหละ นะ เฮ้ย แต่รอบนี้ก็ปังอยู่นะ ก็คือ หลักพันจ้า ยังไม่มีการปรับเบสฐานเพิ่มแต่อย่างใด อ่ะ มาอีกรอบแล้วจ้า แล้วก็เราได้ free spin บ่อยมาก มาไวมาก มาง่ายมาก บางเกมนี่ก็คือต้องซื้อ feature ทุกคนถึงจะได้ free spin อ่ะ มันไม่มาให้สักทีนะ แต่อันนี้ก็คือมาบ่อยมาก อันนี้ก็คือรอบที่3แล้วจ้า อะไรก่อน ฮัลโหล ทุกคน มาอีกแล้ว ทุกคน น้องจะจัดหนักจัดเต็มให้เราทุกรอบ ก็ดีนะ ยอดแบบทะลุทะลวงไปแล้วจ้ะ อ่ะ ไปต่อจ้ะ มาดูซิรอบนี้ก็คือจะเป็นไง แต่ที่จริงอะ แค่นี้เราก็จะหยุดเลยก็ได้นะทุกคน แต่ถามว่า มันที่สุดถึงที่สุดนะ เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนะ ว่าที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นเว็บของอะไรยังไง นะ อ่ะ หลักพันทุกรอบ ปัง ทุกคน แล้วก็แตกจริงจังด้วยนะจ๊ะ มาแบบไม่งูงูปลาปลานะ มาแบบโผะพะโผะพะ แล้วก็มาแบบต่อเนื่องทุกคน อาจจะทิ้งช่วงไปบ้างแต่เขามาก้อนโตให้เราไง หลักพันขึ้นเลยนะทุกคน ไม่ได้หลักร้อยก็คือมันข้ามนะทุกคน อ่ะ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นเกมสล็อต PG ของค่ายเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลย และชื่อช่องนะฝากกันอีกสักรอบนะ ก็คือสล็อต PG แตกแน่ๆนะ แล้วเขาก็แตกจริงๆทุกคน และเกมที่เล่นนะก็คือสล็อตนะจ๊ะ ของเว็บ 1ufabet จ้า ก็คือสามารถเข้าไปกดเลือกเกมได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากนะทุกคน วันนี้ก็เป็นการมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นนะจ๊ะว่าแตกจริงจังแล้วนะ แตกแล้วนะ แล้วก็แตกจริงๆนะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้านะทุกคนว่าเราจะมาแนะนำเกมอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ